ไผวะ
ว่า
ผู้ใดวะ
โอ้ย
จ้าเอ
ก็จากที่เราแบบว่าเหนื่อยๆจากการทำงานพอได้กลับบ้านปุ๊บเราเหมือนได้ไปเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปอะค่ะ
ไผวะ
ว่า
ผู้ใดวะ
โอ้ ยตัวรถไฟรถไฟ
ใครมารับอ่ะ
ลงมาด่าแม็กว่าแม็กมันหู
ใครมารับอ่ะ
เพราะแต่มันเลยใส่เลยเว้ยหาย
ดูเขาอยากกินขนมแน่นี่
เฮ้ย พอตะเลนหาปีผ้าแหละเว้ย
<laughs>
เจ้ามักนึงเอง
จมหยัง
จะไหวละนี่ บัดนี้ละ
เอา จ้าเอ
อาจารย์
ทำอะไร
ดูอ่ะดินเยอะเลย
รู้ใช่ไหมว่าจะมา รู้ไหม
มาตอน นะ
แอบดูหรือเปล่า
ก็คือวันนั้นโรงงานหยุด3วันค่ะหนูก็เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่าเพราะว่าไม่ได้เจอปู่ก็ประมาณ6เดือนแล้วก็ตั้งแต่สงกรานต์ค่ะ ก็บอกกับพ่อว่าห้ามบอกปู่ว่าหนูจะกลับบ้านก็คือ ก็คิดถึงอะค่ะก็เลยไม่บอกก็ไปอย่างนั้นถึงบ้านประมาณตี 4ค่ะ แล้วปู่ก็อยู่ข้างนอกพอดีเลยหนูนึกว่าแกนอนอยู่ในห้อง แกก็ว่าได้ยินเสียงใครเปิดประตูมาแกก็เลยเดินมาส่อง แล้วแกก็ยังจำไม่ได้เพราะมันมืดใช่ไหมคะ ค่ะแล้วหนูก็เลยแบบว่า ก็ถามแกตามในคลิปเลยค่ะก็อยู่กับปู่มาตั้งแต่แม่คลอดเลยค่ะก็อยู่กับแม่พ่อไปทำงานต่างประเทศค่ะ ก็อยู่กันที่บ้าน3คน แล้วปู่ก็เหมือนแบบเป็นพ่อหนูอีกคนนึงเลยค่ะก็แบบเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กแบบสนิทกันมากๆเลยค่ะ แล้วจนหนูเรียนจบได้ประมาณ2ปีกว่าหนูก็ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพก็ ห่างกับแกก็พยายามแบบว่าวันหยุดก็พยายามกลับบ้านไปหาแกบ่อยๆค่ะจากที่เราแบบว่าเหนื่อยๆจากการทำงานน่ะค่ะแบบ ทำงานก็เหนื่อยเราก็อยากกลับบ้านใช่ไหมคะพอได้กลับบ้านปุ๊บเราเหมือนได้ไปเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปอะค่ะค่ะอยากฝากคนที่มีปู่มีย่าหรือว่าพ่อแม่ที่อยู่บ้านนะคะก็ถ้ามีวันหยุดหรือมีโอกาสให้รีบกลับไปหาแล้วก็กลับไปบอกรักบอกคิดถึงเพราะว่า ถ้ามันนานกว่าเนี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นเหมือนที่ในคลิปแบบคนที่มาเม้นแบบว่าคิดถึงคนที่อยู่บนฟ้าบางทีอาจจะไม่เคยได้กอดไม่เคยได้หอมไม่เคยได้แบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากให้เปิดใจว่า ถ้าสมมุติว่าไม่มีเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ มันจะเศร้ากว่าเดิมอีกนะคะก็คือหนูอยากให้แบบ รักกัน แบบว่าแบบแสดงออกต่อกันเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ